สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ พุ่งโหดมาก ราคาทองวันนี้ 23 ธันวาคม 64 พุ่งโหดมาก ราคาทองวันนี้ 23 ธันวาคม 64 รีบตัดสินใจ ราคาทองคำประจำวันที่ 23 ธันวาคม 64 ปรับราคาขึ้น 100 บาท เทียบราคาสุดท้ายของวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 29,200 บาท ตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา 9:27 น.ที่ผ่านมา ทองคำแท่งในประเทศราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ 28,600 บาท ขายออกบาทละ 28,700 บาท ตามประกาศครั้งล่าสุด ขณะที่ทองรูปพรรณ 96.5% ราคารับซื้ออยู่ที่ละ 28,091 บาท 48 สตางค์ขายออกที่ 29,200 บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot ที่ 1,806.50 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองคำวันนี้วันที่ 23 ธันวาคม 2564 ประกาศครั้งที่ 1 ราคาทองแท่งรับซื้อบาทละ 28,600 บาท ขายออกบาทละ 28,700 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 28,091 บาท 48 สตางค์ ขายออกบาทละ 29,200 บาท ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ